สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตรงไปตรงมานะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของการประสบกับเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์แต่เมื่อประสบเหตุแล้วเนี่ย สิ่งที่ได้รับกลับมามันกลับไม่เป็นไปตามที่ หลายๆคนคาดหวังเอาไว้หรือมันควรจะเป็นนี่คือเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามีการ ยื่นฟ้องโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเรื่องตัวเลขคงไม่จำเป็นต้องพูดถึงถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเลขระดับ8หลัก9หลักก็ตามแต่ว่าเหตุจริงๆเนี่ยผมอยากจะอ่านให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจกันสักนิดหนึ่งก่อนเพื่อเป็นการปูพื้นกันหลังจากนั้นเนี่ยเราจะไปคุยกันว่ามันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร1 2 3 4เรียงลำดับให้ชัดเจนและต่อจากนั้นเนี่ยถ้าเอาเคสนี้เนี่ยนะครับไปเปรียบเทียบกับกฎหมายที่กำลังจะเกิดขึ้นในเรื่องของพรบการคุ้มครองผู้ที่ประสบเหตุหรือประสบความเสียหายจากการให้บริการสาธารณสุขเนี่ย มันได้เวลาหรือยังที่เราควรจะต้องหันมามองเรื่องนี้กันอย่างจริงจัง เรื่องของเรื่องเข้าใจว่าท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยถ้าจะติดตามข่าวสารอยู่เป็นประจำก็คงจะพอทราบเรื่องราวตรงนี้มาบ้างนะครับผมสรุปให้ฟังอย่างนี้ว่าในคำฟ้องของโจทก์ ผู้เสียชีวิตนะครับขออนุญาตที่จะไม่เอาภาพมาออกอากาศอีกครั้งหนึ่งเพื่อ เคารพจรรยาบรรณของสื่อสารมวลชนซึ่งผู้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเราขออนุญาตไม่กล่าวถึงนะครับ เสียชีวิตจากการรักษาโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่เมื่อปี2000ไข้สายพันธุ์ใหม่ 2009 เมื่อช่วงปลายเดือนมิถุนายน ปี 2552 นะครับขณะที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลไทยนครินทร์ หลังถูกส่งตัวมารักษาต่อจากโรงพยาบาลศิครินทร์ระหว่างวันที่ 24 ถึง 27 มิถุนายน 2552 โดยมีอาการไออ่อนเพลียรวมทั้งคลื่นไส้อาเจียนและหน้าซีด ผู้เสียชีวิตติดเชื้อไข้หวัด 2009 จากเด็กหญิงคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องแล้วก็เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลศิครินทร์ ระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 มิถุนายน ปี 2552 แต่แพทย์โรงพยาบาลไทยนครินทร์เนี่ยวินิจฉัยว่าผู้เสียชีวิตเป็นโรคปอดบวมจากเชื้อไมโครพลาสมา และไม่ได้ซักประวัติเกี่ยวกับโรคไข้หวัด 2009 ซึ่งคดีนี้ศาลรับฟ้องคดีไว้และก็นัดพิจารณาวันที่ 6 กันยายนเรื่องราวทั้งหมดนั้นยังไม่จบนะครับเพราะว่านี่เป็นการเกริ่นคร่าวๆเฉยๆแต่ว่ารายละเอียดทำไมขั้นตอนการส่งตัวไปรักษาพยาบาลก็ตามการวินิจฉัยของแพทย์ก็ตามการสุดท้ายปุ๊บจนกระทั่งมีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นก็ตามเนี่ยหลังจากนั้นตลอด1 ปีที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องราวเหล่านี้วันนี้เราจะคุยกันนะครับกับแขกรับเชิญทั้ง3ท่านนะครับสวัสดีครับทั้ง3ท่าน
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นคุณแม่
ค่ะ
ของน้องผมเรียกน้องแล้วกันนะครับที่เสียชีวิตไปขอแสดงความเสียใจด้วยนี่เป็นคุณน้า
ครับ
เกิดอะไรขึ้นกับน้องคนนี้เล่าให้ฟังหน่อยคุณแม่ก่อนนี่แม่
แบบ มีแบบว่า
คุณแม่มีอาการเจ็บคอเล็กน้อยตอนนี้
ค่ะ
ครับ
แบบตอนแรกเลยที่บ้านก็ไม่มีอะไรกันนะคะพอดีมีหลานสาวอยู่คนหนึ่ง
อืม
คือว่าเขาจะไปเที่ยวไปร้องเพลง ตอนเย็นเขากลับมาก็เป็นวันแบบวันเกิดของเขาก็เป่าเค้กกันเป่าเค้กแล้วก็สนุกสนานนะตัดเค้กทานกันค่ะค่ะอันนี้
ครับ ครับ เหมือนกับงานวันเกิดโดยทั่วไป
รุ่งขึ้นอีกวันเขาก็มีอาการอ่อนเพลีย
แสดงว่าตอนแรกก็ไม่ได้เป็นอะไรเลย
วันนั้นเขาเข้าไปเที่ยวมา
เอาไปเที่ยวมาครับ
ค่ะ แล้วเขาก็ มีอาการอ่อนเพลียพ่อเขาก็เลยพาไปหาหมอ
อืม
แล้วก็อยู่โรงพยาบาลได้ประมาณ3 วัน
อืม
ก็ อาการก็ยังไม่ค่อยดีหมอ ก็ยังตรวจอยู่ยังวิจัยอยู่
ครับ
แล้ว ลูกชายเนี่ยก็ไปเยี่ยมเสมอไปเยี่ยมทุกวันนะที่โรงพยาบาล
ครับ ด้วยความห่วงน้อง
ค่ะก็ไปเยี่ยม ต่อมา เด็กเนี่ยก็ เกิดมีอาการเป็น ว่าไอ้ที่ว่าไข้ 2009 ค่ะ
วัด 2009 อันนี้หมายถึงเด็กผู้หญิงน้อง
ค่ะตอนนี้ แล้วก็ ลูกชายนี่ก็ยังไปเยี่ยมอยู่
ครับ
แล้วอยู่มาลูกชายก็เริ่มไอเจ็บคออะไรเงี้ยก็เลย
ครับ นานไหมหลังจากไปเยี่ยมแล้วสักกี่วัน
ก็ประมาณ เขายังไม่ทันออกจากโรงพยาบาลลูกชายก็เริ่มป่วยค่ะค่ะ
เริ่มป่วยแล้ว
ลูกชายก็เลยให้เขาไปหาหมอ
ครับ
เขาอยู่ได้ประมาณ3 วัน
อืม
คุณหมอบอกให้กลับบ้าน
อืม
แต่เวลานั้นน่ะก็ยังคิดว่าไม่น่ากลับบ้านได้เพราะเขายังมีการไออยู่หน้าซีด
ใครคิดแม่คิดเองเลย
ค่ะ
ว่าไม่อยากให้ลูกกลับบ้านตอนนั้นแล้วรู้หรือยังว่าลูกติดเชื้ออะไร
ค่ะ ยังค่ะ
ยังไม่รู้
ยังตอนนี้ลูกชายไปเยี่ยมเขารุ่งขึ้นเขาจะกลับบ้านลูกชายบอกว่า
ครับ
แม่หมอบอกให้กลับบ้านได้แล้ว
อืม
ก็บอกแม่ว่ายังไม่น่ากลับนะพอดีน้องชายเขาก็ป่วยด้วยอยู่เตียงคู่กันแต่น้องชายนะอาการดีขึ้นเยอะ
อืม อืม ครับ
พร้อมที่จะกลับ แต่ลูกชายคนโตน่ะมองดูแล้วไม่น่ากลับแต่หมอทำไมให้กลับ
อืม
ก็ยังแปลกใจว่า
หมายถึงว่าปกติคุณแม่ถ้าเห็นว่าคือรู้จักกับลูกมานานมากเนี่ย 20 กว่าปีกับ 30 ปีเนี่ยถ้าลูกไม่สบายปั๊บเนี่ย
ค่ะก็อยู่ด้วยกันมาตลอดค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นไข้หวัดธรรมดาเรารู้เลยถูกไหมครับไม่กี่วันก็หายแต่นี่แม่มองด้วยสายตารู้ว่าไม่ใช่แน่
ค่ะ ค่ะ เขายังทานอะไรไม่ได้เลย
แต่หมอจะให้กลับ
วัน ค่ะ ก็บอกว่าเขาสั่งอาหารมาทานจานหนึ่งเขาทานไม่ได้2 คำเขาบอกว่าเหม็นเขาบอกเหม็นแล้วจะกลับบ้านได้ยังไง
ครับ อืม อืมอืม
แต่ตอนนั้นไม่ได้เจอคุณหมอเพราะว่ามันเป็นตอนประมาณ3 ทุ่ม
ครับ
แล้วตอนเช้าเนี่ยเขาบอกว่าเอาไอแล้วกลับบ้านได้ไงลูกก็บอกว่าหมอบอกไข้ไม่มีแล้วมีแต่ไอ
อืม
เอายาไปทานก็หาย แต่เราก็ไม่รู้จะไปเถียงหมอยังไงเพราะหมอบอกให้กลับได้
ใช่
ตอนเช้าพอดีไม่ได้ไปรับลูกชายพอดี
ตกลงวันนั้นกลับไหม
ได้กลับ
ได้กลับ
พ่อเขาไปรับ
อืม
พ่อเขาไปรับกลับเพราะว่ามีหลานเพิ่งเกิดใหม่ป่วยอีกคนหนึ่ง
ครับ อืม
เพราะวันนั้นเด็กน้อยเนี่ยก็อยู่ในงานด้วยกันหมด
อืมอืม
ทั้งบ้านอ่ะเป็นกันหมดทั้งบ้านเลย
ครับ
ประมาณ ที่บ้านเลยนะที่บ้านมีลูกชาย3 คนป่วยหมดเลย
ป่วยหมดเลย
ค่ะพ่อก็ป่วย หลานตัวน้อยก็ป่วยหมดเลยแต่นี้ช่วงเวลาตอนเช้าพอดี
อืม
พาหลานไปหาหมอโรงพยาบาลของรัฐ
ครับ
แล้วลูกชายคนโตเนี่ยพ่อเขาไปรับกลับ
ครับ
แล้ววันนั้นก็ไม่ได้เจอกันเลย
ทั้งพ่อทั้งแม่ไม่เจอลูกเลย
พ่อเขาอยู
พ่อ่เขาอยู่กับลูกชายถูกไหมฮะ
เจอ ค่ะ ตอนนี้กลับมาตอนเย็นก็เห็นเขานอนซมอยู่
อืม
ก็ยังถาม คนที่บ้านว่าเอา ไม่ได้ลุกกินข้าวเลยเหรอก็บอกว่า
นั่นสิรู้สึกเอะใจยังว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะหายหรือยังไง
ก็ยังเอะใจเหมือนกันแต่ก็เขาบอกว่าทานยายังลูกเขาบอกว่าทานแล้ว
ครับ
เขาก็เลยขึ้นไปนอน
อืม
รุ่งขึ้นวันที่เป็นวันที่29 อาการหนักมากเลยไอหอบมากเลย
อืม
ก็เลยบอกว่าลูกกลับไปโรงพยาบาลเถอะเขาก็แต่งตัวออกมา
อืม ครับ
มาถึงโรงพยาบาลปุ๊บ เราไม่เอาหมอคนนั้นแล้ว
อืม
หมอคนที่ตรวจที่รักษาเขาขอเปลี่ยนหมอใหม่ เพราะว่า หมอคนใหม่เนี่ยเขารักษาหลานดี
อืม
แต่เราก็เอาหมอคนใหม่ดีกว่า
ครับ
เขาก็เลยเข็นลูกชายเข้าไปเข็นแล้วก็มีอาการเหนื่อย คุณหมอก็บอกเหนื่อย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 เลยครับก็บอกว่าเขาก็เลยตรวจ ที่ปอด
อืม
เขาบอกว่าโอ้ยรู้สึกว่าจะมีน้ำ
หมอบอก
หมอเขาบอกหมอคนที่ตรวจที่สองบอกรู้สึกจะมีน้ำตอนนี้
อืม ครับครับ
เขาก็เลยให้พยาบาลเอาไปเอ็กซเรย์ปุ๊บปอดขาวหมดเลย แผ่นปอดขาวเป็นฝ้าขาวหมดเลย
ตอนนั้นแม่คิดยังไง
ตอนนั้นก็เราไม่รู้เรื่องแพทย์นะ
เราไม่รู้เรื่องแพทย์ว่าอาการจะเป็นยังไงอืม
เราก็ ค่ะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาจะติดเชื้ออะไรด้วย
ครับ
เขาบอกว่า เดี๋ยวทางโรงพยาบาลจะย้ายโรงพยาบาลให้ จะย้ายไปที่ไหนคุณหมอบอกว่าจะย้ายไปไทยนครินทร์
อืม
มีหมอที่เฉพาะทางที่เนี่ยวันนี้ไม่มีหมอเฉพาะทาง
อืม
ตอนนี้ก็บอกเขามีคุณหมอที่ตรวจคนที่สองเขาก็มาถามว่า คุณแม่สะดวกที่จะไปเองไหม
หมายถึงให้เราเคลื่อนย้ายลูกไปเอง
มีรถมาไหม ค่ะ ค่ะ
ครับ
คุณหมอบอกว่ามีคุณแม่สะดวกไปเองไหมแล้วบอกคุณหมอมีทางโรงพยาบาลมีรถที่จะพาคนไข้ไปไหมเรายินดีจ่ายเงิน
ครับ
คุณหมอบอกว่างั้นได้เดี๋ยวคุณแม่รอก่อนนะเขาก็เลยประสานงานกับ ทางโรงพยาบาลที่จะย้ายแล้วก็
อืมอืม
ทางรถที่จะพาไป
เพื่อจะได้ไปหาหมอที่เป็นแพทย์เฉพาะทาง
ค่ะ ค่ะ
อืมครับ
ก็ไปถึงโรงพยาบาลไทยนครินทร์
อืม
ไปถึงทางโรงพยาบาลไทยนครินทร์ก็เจอคุณหมอฮิรันเนี่ย ท่านก็มาตรวจแล้วก็ท่านก็คุยกับลูกชายเหมือนก็ปกติเขาก็คุยได้ปกติเขาอยู่คนนอนในเตียงคนไข้แล้วก็ถามอาการกันก็ยืนมองเขาใกล้ๆอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าให้เราไปข้างนอกก่อนเดี๋ยวเขาจะดูคนไข้เอง
ครับ อืม อ่าครับครับ
สักพักเขาก็บอกว่าวันนี้ต้องเข้าห้อง ICU แล้ว
ตกใจไหม
ก็ตกใจเหมือนกัน